สวัสดีครับ คุยกันหลังเกมนะครับ ฟุตบอล shopeecup นัดแรกของทางตัวแทนจากประเทศไทยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอสลังงอแบบคือจับเลย 1-1 นะครับมาตีเสมอในท้ายเกมจาก 2 พี่น้องซูนะครับประสานงานกันทำให้ได้ 1 แต้มเปิดหัวมานะครับรายละเอียดมีอะไรกันบ้างมาดูกันดีกว่าเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่งบุรีรัมย์มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูฉัตรชัยผู้หลัง 4 คนกู๊ดคู่โคมยังซอกแบ็กซ้ายศาสลักแบ็กขวาวอชกองกลาง3คนนะครับมีพิธิวัฒน์กับเกาสิทธิ์กลางรับคู่กันกลางรุกเป็นซูปีกซ้ายธนกิจปีกขวาสุภชัยและก็หน้าเป้าเกียเม่บิสโซลี่นะครับถือว่า rotation มายกเซตเลยก็ว่าได้นะครับจากสุดสัปดาห์ที่ชนะลำพูนวันนี้เหลือเพียงแค่สุภชัยใจเด็ดเท่านั้นที่เป็นตัวจริงจากนัดที่แล้วนะครับถือว่า แบ่ง squad มาเล่น2ชุดตามที่เสริมทัพมาเลยนะครับเพื่อที่จะรับมือกับหลายรายการนะครับในปีนี้ของทางบุรีรัมย์ส่วนทางฝั่งสลังงอนะครับมาในระบบ 4-3-3 ประตูเป็นฮาฟิตหลัง 4 คนนาซีมจับคู่อันคราแบ็กซ้ายเควินดีโรมดำแบ็กขวาเชงกองกลาง 3 คนมีอาบัวนาดีกลางรับนะครับแล้วก็มีอัลราวับเดกับเลนเป็น 2 กองกลางเบอร์ 8 นะครับปีกซ้ายฮาลิมปีกขวาคลาฟและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นคีกอนะครับถือว่า เป็นทีมที่เสริมทัพค่อนข้างที่จะดูหนักใช้ได้เลยนะครับในช่วงตลาดหน้าที่ผ่านมานี้นะครับจะมีตัวที่เรารู้จักคุ้นชื่อกันเนี่ยก็แน่นอนนะครับเควินดีรมลำแบ็กซ้ายจากท่าเรือเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับส่วนข้างหน้าก็มีกีกอนะครับเป็นศูนย์หน้าตัวเก่าจากบุรีรัมย์นะครับที่ปีที่แล้วอยู่ปล่อยไปพีทีประจวบนะครับถือว่าเนี่ยย้ายมาที่นี่แล้วก็มาถือว่ายิงทีมเก่าได้เลยในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปลงรายละเอียดว่ายิงยังไงส่วนตัวอื่นๆนะครับความจริงก็มีพิชาอุทราด้วยนะครับวันนี้เดินทางมากับทีมแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้มีชื่อในทีมชุดวันนี้นะครับที่เหลือในความจริงก็เป็นผู้เล่นมีคลาสกันหลายคนนะครับแบบอัลราวับเดเบอร์8เนี่ยก็เป็นตัวที่ได้รองแชมป์เอเชียนคัพสมัยล่าสุดกับจอร์แดนมานะครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับสลังงอชุดนี้ ภาพรวม11ตัวจริง2ทีมก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูภาพรวมเกมวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ90นาทีเลย เอาภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่บุรีรัมย์ผมมองว่าดู drop มาตรฐานไปพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยผมมองว่าเป็นครึ่งที่ค่อนข้างแย่เลยนะครับเพราะว่า เกมรุกบุรีรัมย์เนี่ยโอกาสยิงให้ผู้รักษาประตู อย่างอัลฮาฟิดได้เซฟเนี่ยไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าบอลค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆและช้าพอสมควรก็อาจจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนตัวผู้เล่นยกชุดอย่างที่บอกไปนะครับจากลำพูนเนี่ยก็ต้องบอกว่า เนี่ยมันจะเป็นชุด B ก็จะว่างั้นก็ได้นะครับเลยทำให้ความต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปพอสมควรนะครับ ส่วนพูดถึงผู้เล่น11ตัวจริงเนี่ยในตอนแรกผมพูดไปว่าธนกิจเล่นปีกซ้ายนะครับในผังแต่ตอนเล่นมาแรกๆนะครึ่งชั่วโมงแรกของเกมเป็นธนกิจยืนทางขวาก่อนแล้วก็สุภชัยทางซ้ายนะครับก็ถือว่า เป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมมองว่าธนกิจเนี่ยเล่นทางฝั่งซ้ายจะโอเคกว่านะครับทางออสมาก็คงเห็นเหมือนกันในเกมนะครับพอไปได้สักครึ่งชั่วโมง แล้วไม่ work นะครับก็กลับมาเอาธนกิจเนี่ยยืนทางซ้ายนะครับแล้วก็เอาสุภชัยไปยืนทางขวาจนจบเกมเลยนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นเท่าไหร่นะครับถ้าพูดถึงภาพรวมในครึ่งแรกเลยธนกิจนั่นแหละครับ ที่พอโยกไปทางซ้ายแล้วนะดูจะโอกาสหวือหวามากกว่าเพื่อนนะครับแต่ก็ยังเข้าสู่พื้นที่แดนสุดท้ายเน้นเนื้อเน้นๆไม่ได้นะครับ ส่วนทางสลังงอเนี่ยก็ต้องบอกว่า โอกาสพวกเขาเนี่ยก็มาได้เรื่อยๆนะครับโดยเจาะทางฝั่งของศศลักษณ์ที่ดูจะมีปัญหาในเกมรับเหมือนกันนะครับไปแจกอยู่ 2-3 ทีนะครับจนหนึ่งในครั้งนั้นนะครับมีเสียประตูในนาที38นะครับจากบอลไดเรกของพวกเขาเลยสลังงอหลังบ้านวางยาวขึ้นมานะครับเป็น บอลวางมาให้เชงนะครับที่เก็บบอลได้ก่อนไหลให้กับเลนกองกลางนะครับได้แทง killer pass หลุดให้กับคีกอโมราเอสนะครับเข้าไปยิงประตูแบบคมกริบเลยนะครับในกรอบลูกนี้ก็ต้องทำให้เป็นการยิงทีมเก่าอย่างที่บอกไป 1-0 ของทางคีกอแล้วก็สลังงอขึ้นนำในเกมวันนี้นะครับถือว่าช็อกเจ้าบ้านอยู่เหมือนกันเพราะว่าสลังงอในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมแชมป์อะไรนะครับจบในหัวตารางประมาณที่4ที่5ของทางมาเลเซียลีกนะครับส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ยทีมแชมป์แต่ต้องบอกว่ารูปการ rotation เนี่ยนะครับดูสร้างปัญหาให้กับทีมบุรีรัมย์พอสมควรนะครับเพราะจนจบครึ่งแรกเนี่ยบุรีรัมย์เกมก็ไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะครับจบไปก็โดนนำอยู่ 0-1 นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวของบุรีรัมย์เนี่ยเหมือนวันกับลำพูนเลยนะครับที่ครึ่งแรกวันลำพูนเนี่ยก็โดนนำไปก่อน 2-1 นะครับพอเปลี่ยนตัวลงมาแล้วเล่นดีขึ้นนะครับวันนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า เปลี่ยนตัวปีเตอร์ซูแล้วก็สุพนัทเหมือนตาลงมาแทนพิธิวัฒน์กับทางธนกฤษนะครับโดยถือว่าเกมก็ค่อนข้างดีขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็พอมาเสริมกับอีกหนึ่งชุดที่เปลี่ยนลงมาหลังผ่านไป1ชั่วโมงธีราทรบุญมาทันแล้วก็ปฐมพลมิกกี้นะครับลงมาเพื่อเติม บอล killer pass ในแดนกลางของเจ้าอุ้มนะครับแล้วก็ปีกขวาแบบปฐมพลมาเติมเกมรุกเนี่ยดู จะค่อนข้างอันตรายขึ้นพอสมควรนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าในการที่เกมดีขึ้นของบุรีรัมย์เนี่ย ก็ยังต้องชื่นชม ทางสลังงอนะครับว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังคงยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับโดยเครดิตในเกมรับหลักๆ2คนเนี่ยพวกผมอยากจะให้ทางผู้รักษาประตูเอาฮาฟิสนะครับเป็นแกนหลักเลย1แล้วก็ กองหลังตัวที่ลงมาสำรองช่วงหลังไฮคาวนะครับเป็น2คนหลักเลยที่ทำให้ เกมของสลังงอไม่เสียประตูมาได้จนเกือบจะสุดทางแล้วนะครับ โดยเอาฮาฟิสเนี่ยครึ่งหลังต้องบอกว่างานบานเลยนะครับอย่างที่ครึ่งแรกเนี่ยแทบไม่มีอะไรให้เขาออกแรงเลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยถือว่าบุรีรัมย์มาทุกทิศทุกทางเลยนะครับลูกโหม่งบ้างลูก ยิงไกลบ้างนะครับลูกนิ่งตั้งเตะต่างๆทำให้ฮาฟิสผู้รักษาประตูเนี่ยมีถึง5เซฟเลยนะครับส่วนกองหลังอย่างไฮคาวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการสกัดจากเส้นสวยๆ2ครั้งเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทำให้ทีมเนี่ยไม่เพลี่ยงพล้ำไปจนเกือบจะจบเกมแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันไม่สุดในเกมวันนี้นะครับเพราะว่าทดเวลาราวๆ10นาทีนะครับเนื่องจากว่ามีการดู VAR แล้วก็ มีการยิงประตูในช่วงทดเวลานะครับเลยดูจะ ทดกันนานหน่อยนะครับซึ่งบุรีรัมย์ก็มาเร่งได้ในช่วงนี้นะครับก็ต้องชื่นชมเหมือนกันว่าบุรีรัมย์เนี่ยคือยังไงก็ตามแล้วเนี่ยถ้าไม่สิ้นสุดเสียงนกหวีดเนี่ยก็เอาเขายากเหมือนกันนะครับซึ่งเนี่ยก็มาได้ประตู ตีเสมอนาที 90+5 นะครับจากจังหวะที่ โรเบิร์ตซูนะครับรับหน้าที่คนเตะมุมนะครับหลังที่ส่วนใหญ่ของเกมวันนี้เนี่ยเป็นปีเตอร์ซูนะครับที่รับเป็นคนเตะลูกนิ่งแทบทั้งเกมนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นโรเบิร์ตแล้วก็ถือว่าได้เรื่องเลยนะครับเพราะคราวนี้ที่โรเบิร์ตเตะเข้าไปให้กับปีเตอร์ซูคนที่ปกติจะเป็นคนเตะนะครับมาเป็นคนเล่นลูกโขกเองบ้างนะครับลูกนี้กลายเป็นว่าโขกเข้าประตูไปได้นะครับเลยเป็นลูกกลับมาของบุรีรัมย์ 1-1 นะครับแล้ว ถือว่าในช่วงท้ายเนี่ยบุรีรัมย์ก็มีลุ้นโมเมนตัมจะยิงแซงได้เหมือนกันแต่ก็นะครับอย่างที่บอกไปว่าไฮคาวเนี่ยเซฟจากเส้นเอาไว้ได้นะครับทำให้สลังงอก็ถือว่า ไม่ถึงขั้นพ่ายแพ้กลับไปนะครับเลยจบเกมด้วยการได้1แต้มกลับบ้านไปนะครับก็ถือว่ายังโอเคนะครับแต่ก็แอบน่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่ายันมาได้เกือบจะสุดทางแล้วแต่พวกเขาก็มาพลาดในช่วงท้ายนิดเดียวจริงๆนะครับทำให้ในวันนี้ จบด้วยการแบ่งแต้มประเดิม shopeecup ทั้งคู่ไปนะครับโดยสรุปในเกมวันนี้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลในผลเสมอนะครับคือบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ได้มาตรฐานที่ดีที่สุดของเขาในเกมวันนี้นะครับ มาเร่งเอาในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ทำได้นะครับส่วนทางสลังงอเนี่ยก็ ต้องบอกว่าดีมา90นาทีนะครับแต่มาเพลี่ยงพล้ำในช่วงท้ายไปนะครับถือว่าสมเหตุสมผลและที่เสมอไปนะครับ โดยบุรีรัมย์ก็ถือว่าเกือบจะออกสตาร์ทได้เหมือนปีที่แล้วไปซะละนะครับที่ไปแพ้ทาง กงอันฮานอยในปีที่แล้วนะครับทำให้ต้องมาเน้นในเกมที่เหลือจนก็เข้ารอบไปจนได้แล้วก็ไปถึงแชมป์นะครับปีนี้ยังดีที่อย่างน้อยก็จบเสมอมาอาจจะไม่ตามเป้าตอนแรกที่วางถึง3แต้มเพราะในบ้านด้วยนะครับแต่ก็ยังดีนะครับถ้าดูในบริบทเกมเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เป็นในตามที่คาดหวังแต่ก็ได้1แต้มกลับมานะครับ ส่วน ในรายละเอียด11คนวันนี้นะครับก็ลงที่บุรีรัมย์ก่อนแล้วกันนะครับถือว่า วันนี้เนี่ยถ้าให้พูดถึงจุดที่ดูรวมเกมลำพูนไปด้วยเลยผมมองว่าจุดที่ดูจะหายไปชัดเจนก็คือแบ็คทางดีออนคูนะครับเพราะว่า ตอนถ้ามีคูอยู่เนี่ยคือจะเป็นเติมสุดเส้นได้มากกว่านี้นะครับแต่ทั้ง2เกมที่เห็นมาเนี่ยทั้งสตอยโควิดแล้วก็แซนดี้วอชเนี่ยผมมองว่ายังไม่เห็นมิติการเติมจุดจนสุดเส้นแบบต่อเนื่องได้สักเท่าไหร่นักนะครับอย่างสตอยโควิดเนี่ยยังพอเห็นในช่วงท้ายเกมที่แล้วกับลำพูนนะครับส่วนทางวอชเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพิ่งมาได้น่าจะไม่กี่วันนะครับที่เปิดตัวจากมารินอสมาแล้วอย่างวันนี้คือเล่นแทบจะเป็นฟูลแบ็กเลยก็ว่าได้นะครับไม่ได้เห็นเกมเติมเลยน่าจะต้องใช้เวลาปรับตัวน่าจะ นานกว่าสตอยโควิดอีกนะครับในมุมของผมก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับตรงจุดเนี้ยคิดว่า ดีออนคูได้วางเขาเรียกว่า gap ที่ห่างไว้พอสมควรครับ จุดที่ขาดหายไปตรงแบ็คขวานะครับส่วนทางฝั่งซ้ายศศลักษณ์ลงในวันนี้นะครับจากตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า เชนแพตตินาม่านะครับลงในวันเจอลำพูนเนี่ยว่ายังไม่ดีแล้วพอเจอศศลักษณ์เล่นเนี่ยผมว่าวันนั้นเชนดีกว่าพอสมควรนะครับศศลักษณ์เล่นวันนี้นี่ก็ดูจะหลุดฟอร์มไปพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ถือว่าทางซ้ายเนี่ยน่าเสียดายที่ปล่อยทาบินาสไปแล้วนะครับแต่ก็เข้าใจได้อย่างว่าบุรีรัมย์เขาถ้าจุดนี้แบบยังมองว่าเติมได้เนี่ยแบบรอปรับตัวหน่อยก็เดี๋ยวรอดูสิ่งที่เชนแพตตินาม่าจะทำได้อะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องอยู่ช่วงปรับตัวอยู่นะครับผมมองว่าในแบ็กสองข้างบุรีรัมย์ตอนนี้ก็ยังดูไม่สุดเท่าไหร่นักนะครับจาก2เกมที่ผ่านมาเป็นจุดที่ผมว่าแกหลักๆเลยที่ทำให้เกมรุกมันดูขาดตัว support ไปพอเข้าสู่แดนสุดท้ายนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดเลยก็คือคริสพิมที่หายไปเนี่ยแหละครับยังดูทดแทนได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอย่างเกมที่แล้วก็ พยายามเอาธนกิจเล่นกับสุภชัยเป็นเขาเรียกว่า2กลางรุกนะครับเกมที่แล้วเล่น 3-4-2-1 ก็ยังดูจะไม่ค่อยเท่าไหร่พอซูลงข้างหลังใช้ได้นะครับวันนี้เลยเอาซูสตาร์ทพอวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าซูก็ดูจะเงียบนะครับเพราะว่าเจอสลังงอก็ส่วนหนึ่งยอมรับว่าเล่นดีมากแต่ก็ต้องมีบทบาทที่ดีมากกว่านี้นะครับซูอย่างที่ผมบอกไปในเกมที่ผ่านมาคือ จะดีตอนที่เล่นบอลชิ่งเร็วจะเป็นสไตล์แบบฟิมิโน่เป็นตัวเชื่อมให้บอลไปข้างหน้านะครับแต่พอไม่มีพื้นที่ให้เล่นเนี่ยผมว่าก็เป็นจุดที่ยากเหมือนกันที่ซูจะเล่นได้นะครับตรงนี้วันนี้ก็ดูจะเงียบๆไปหน่อยนะครับส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าแบ็คนะถ้ามัน support ได้มากกว่านี้อาจจะมีช่องทางให้เล่นได้มากขึ้นก็ได้ในเกมหน้าๆถัดไปก็ต้องรอดูการปรับการจูนทีมต่อไปก็เพราะว่านี่เป็นเกมที่2ของฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับอย่างเป็นทางการก็ยังต้องจูนกันอีกพอสมควรนะครับทางบุรีรัมย์เนี่ยผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับส่วนการเปลี่ยนเกมวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับปีเตอร์ซูลงมาผมมองว่า พอมี2พี่น้องซูลงด้วยกันแล้วเนี่ยจาก2เกมที่ผ่านมาผมว่า sense 2คนนี้ค่อนข้างสูงแล้วทำให้เกมมันยกระดับขึ้นได้ดีเลยนะครับจุดนี้ผมว่าเป็นอาวุธที่ดูดีอยู่นะครับส่วนธีราทรเนี่ยก็ยังเป็น killer pass ที่ดีเสมอมานะครับวันนี้ก็เป็นแบบนั้น นะครับภาพรวมบุรีรัมย์ผมคิดว่าประมาณนี้นะครับเกมรุกวันนี้ก็ตื้อๆไปนะครับปิโซลี่อะไรเงี้ยก็ขาดตัว support อะไรเงี้ยนะครับภาพรวมบุรีรัมย์ก็ประมาณนี้ส่วนเกมรับวันนี้บททดสอบผมว่าไม่ได้มีอะไรมากนอกจากพื้นที่ของศศลักษณ์ที่โดนเจาะเป็นพิเศษนะครับประมาณนี้ส่วนทางฝั่งของ สลังงอนะครับก็ผมชอบ2คนอย่างที่บอกไปแล้วฮาฟิตกับทาง ไฮคาวนะครับ2คนนี้ผมว่า เด่นนะครับแต่ส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะส่วนใหญ่นะครับคือจะเล่นเป็นระเบียบ เกมโดยองค์รวมนะครับจะไม่ได้มีใครเด่นเป็นพิเศษส่วนคีกรเนี่ยผมว่าโดยบทบาทนอกจากลูกที่ยิงมาแล้วนะผมว่าเขาก็ไม่ได้โผล่มาบ่อยๆในเกมสักเท่าไหร่นักนะครับโดยรวมผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมากนะครับสำรองด้วยก็เช่นกันนะครับอาจจะมีตัวไทยลีกแบบฟอร์เตสอย่างเงี้ยนะครับลงมาผมว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็เกือบจะทำทีมเสียจุดโทษด้วยนะครับเลยรู้สึกว่า มีแค่2คนที่ผมเข้าตาจริงๆนะครับที่เล่าไปแล้วในเกมแต่นอกนั้นก็ยังเฉยๆนะครับในวันนี้ ก็ถือว่าภาพรวมเกมวันนี้จบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับถือว่าประเดิมด้วย1แต้ม ทั้งคู่ นะครับส่วนตัวแทนประเทศไทยอีก1ทีมนะครับ BG ถือว่ามามันท้ายเกมเลยนะครับชนะ ทางด้านของ กงอันฮานอย 2-1 จากโอ้โหชนะทิพย์สุดมากนะครับต้องไปหาไฮไลท์ดูเลยยิงครึ่งสนามเข้านะครับแบกมากๆชนะทิพย์นะครับทำให้เนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับเก็บ3แต้มไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าในเกมถัดไปเนี่ยกลุ่มนี้ถือว่ามันเลยนะครับบุรีรัมย์ออกสตาร์ทมาแบบนี้เท่ากับว่าเกมที่เหลือนะผมว่าเหนื่อยไม่แพ้ปีที่แล้วเลยนะครับที่ ออกสตาร์ทแพ้กงอันฮานอยมาก่อนเนี่ยถือว่า ผมคิดว่าน่าจะลากเลือดเหมือนกันเพราะว่าปีนี้มีการเพิ่มทีมมาด้วยมันก็มีทีมคุณภาพมากขึ้นนะครับผมว่าลุ้นกันยาวๆแล้วครับถ้าอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรายการที่น่าสนใจเลย Shopee ครับปีนี้นะครับตามมาต่อยาวๆนะครับส่วนคลิปนี้ก็ จบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาจนถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ